สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับเรื่องแปลกๆกับดีเจนกแสกแวกแวกมาแล้วครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่อย่าลืมกดแชร์แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เรื่องแปลกๆกับดีเจนกแสกนอกจากจะติดตามได้ช่องทางของ YouTube แล้วตอนนี้ยังสามารถติดตามได้ทางพอดแคสต์ Spotify แล้วก็ Google Podcast ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะ ตอนนี้ขอเสนอเรื่อง ลุงพล ลุงพลเป็นชาวชนบทอายุอานามก็เกือบๆจะ60 ปีแล้วล่ะครับ ปัจจุบันนั้นมีอาชีพเป็นหมอผีหมอเสน่ห์หมอไสยศาสตร์คือทุกศาสตร์ที่เกี่ยวกับศาสตร์มนต์ดำสายดำอะไรทั้งหลายเนี่ย รวมอยู่ที่ลุงพลหรือว่าอาจารย์พลคนที่เขาเรียกกันทั้งหมดแหละนะครับ ชนิดว่ามาที่เดียวจบได้ครบทุกอย่างจริงๆ หากเป็นภาษาสมัยใหม่คงจะเรียกว่าจุด one stop service เลยก็ว่าได้ เขาบอกว่าลุงพลหรือว่าอาจารย์พลนี้เก่งนักเรื่องพวกนี้ชนิดหาตัวจับยาก วันๆจึงมีลูกศิษย์ลูกหาแวะเวียนกันมาหาบ่อยๆทั้งที่สำนักงานของลุงพลนั้นอยู่ในชนบทอันห่างไกลก็ตาม ในแต่ละวันก็จะมีรถเก๋งคันงามราคาหลายล้านวิ่งเข้ามาที่สำนักงานของแกไม่ได้ขาด ลูกศิษย์ของลุงพลหรือว่าอาจารย์พลนั้นมีทั้งตำรวจทหารข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ส่วนผู้หญิงก็มีตั้งแต่คุณหญิงคุณนายหรือไม่ก็สาวแก่แม่ม่าย เขาว่ากันว่าผู้หญิงเหล่านี้ที่มาให้ลุงพลทำพิธีหรือว่าอาจารย์พลเพื่อทำพิธีเรียกสามีกลับมาเพราะว่าสามีไปมีเมียน้อยอะไรทำนองนี้ สำนักงานของแกนั้นเป็นบ้านไม้ทรงไทยหลังใหญ่ อยู่กลางทุ่งนามีอาณาบริเวณกว้างขวางมีรั้วรอบขอบชิดห่างจากบ้านเรือนของคนอื่นๆอยู่พอสมควร ลูกศิษย์หรือว่าลูกค้าของแกไม่ใช่คนในละแวกนี้เลยแต่เป็นคนจากที่อื่น เพราะว่าคนในละแวกนี้นั้นเขาไม่ค่อยจะเชื่อหรือว่าศรัทธาในตัวของลุงพลสักเท่าไหร่ เพราะว่าประวัติของลุงพลเมื่อตอนเป็นหนุ่มๆนั้นไม่ใช่ธรรมดา เป็นนักเลงหัวไม้หาเรื่องคนไปทั่วทั้งยังเป็นคนชอบลักเล็กขโมยน้อยจนกระทั่งขโมยของใหญ่ๆเช่นวัวควายข้าวของต่างๆของชาวบ้านนี่หายเป็นประจำลุงพลหรือว่าอาจารย์พลนี้เป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ผิวดำแดง เนื้อตัวนี่สักยันต์เต็มไปหมดแม้กระทั่งหนังศีรษะที่ไม่ได้สักก็เหลือแต่ใบหน้าแล้วก็ดวงตาเท่านั้นแหละนะครับ เมื่อหลายปีก่อนนั้นอยู่ๆแกก็หายออกจากหมู่บ้านไปเฉยๆไม่มีใครรู้เลยว่าไปทำอะไรที่ไหน เมื่อเวลาผ่านไปเกือบ20 ปีลุงพลหรือว่าอาจารย์พลก็กลับมาสร้างบ้านในทุ่งนาที่เป็นมรดกตกทอดของพ่อแม่แกที่แบ่งเอาไว้ให้จำนวน5 ไร่ โดยถมที่นาทั้งหมดแล้วก็สร้างบ้านหลังใหญ่โตปลูกต้นไม้จัดสวนดูแล้วสวยงามน่าอยู่มากๆไม่มีใครรู้เลยว่าลุงพลหรือว่าอาจารย์พลนี้เอาเงินมาจากไหนเยอะขนาดนี้ เจ้าต้นลูกชายของพี่สาวของลุงพลซึ่งมีหน้าที่ดูแลบ้านหลังดังกล่าวได้เล่าให้กับชาวบ้านฟังว่า ลุงพลได้บอกว่าตอนที่แกหายออกจากหมู่บ้านไปนั้นแกได้ไปอยู่ที่เขมรแล้วก็ไปพบกับอาจารย์จอมขมังเวทที่นั่น แกฝากตัวเป็นลูกศิษย์รับใช้อยู่หลายปีจนอาจารย์ของแกนั้นไว้ใจจึงได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆให้ พออาจารย์แกตายลุงพลก็เดินทางไปที่กรุงเทพแล้วก็ไปเปิดสำนักเล็กๆจึงค่อยๆเริ่มมีลูกศิษย์ลูกหามากขึ้นเรื่อยๆทำพิธีต่างๆให้กับนายตำรวจและก็ทหารตลอดจนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อีกหลายคนได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นประสบความสำเร็จในอาชีพการงานแกถึงได้มีเงินมีทองก้อนใหญ่มาสร้างบ้านอยู่ที่นี่แหละ สิ่งที่เจ้าต้นหลานชายของลุงพลหรือว่าอาจารย์พลพูดนั้นก็มีทั้งคนเชื่อและก็ไม่เชื่อ บางคนก็บอกว่า ฮะคนอย่างลุงพลน่ะนะจะรวยเพราะทำงานสุจริตคงเป็นไปไม่ได้หรอกฉันว่าน่าจะไปทำอะไรที่ไม่ดีมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ถึงได้ร่ำรวยกันถึงขนาดนี้คนที่เคยเลวมาก่อนนะจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีได้มันไม่ใช่ง่ายเหมือนกับพลิกฝ่ามือหรอกน่าฉันว่า เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานลุงพลที่คนในหมู่บ้านชอบเรียกกันแต่คนต่างถิ่นมักจะเรียกว่าอาจารย์พลได้เริ่มปล่อยเงินกู้ให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนโดยมีดอกเบี้ยมหาโหดต้องใช้โฉนดที่ดินบ้านรถไปค้ำประกันแม้จะมีดอกเบี้ยมหาโหดขนาดไหนชาวบ้านที่เดือดร้อนก็ไม่มีทางไปจริงๆยังไงยังไงก็ต้องมาหาลุงพลอยู่ดี มีอะไรหรือนางเอียดถึงได้มาหาฉันถึงบ้านอย่างนี้
คือว่าฉัน
ฉันอยู่นั่นแหละพูดมาเถอะมีอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้นะฉันช่วยเต็มที่อยู่แล้วละ เราก็คนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่
คือฉันเดือดร้อนเรื่องเงินนะจ๊ะลุงพล นี่ที่สามีของฉันไปกู้มาลงทุนเลี้ยงปลาเมื่อปีที่แล้วก็ขาดทุนยับเยินเพราะปลากำลังจะได้จับไปขายอยู่ๆฝนก็ตกหนักน้ำมาท่วมบ่อปลาปลาก็เลยไปกับน้ำจนหมดเลยนะจ๊ะนี่ก็ไม่ได้ส่งเข้ามาหลายเดือนแล้วทั้งดอกทั้งต้นเลยขึ้นมาเยอะเลยจ้ะ
น่าเห็นใจน่าเห็นใจ ว่าแต่จะเอาเท่าไหร่ล่ะฮะ
สัก40,000นะจ๊ะลุงพล
40,000เลยเหรอ 40,000มันก็เยอะอยู่นะ เอาเป็นคนบ้านเดียวกันนะ 40,000ก็ 40,000ว่าแต่จะมีอะไรมาค้ำประกันเงินจำนวนนี้บ้างล่ะนางเอียด อย่าว่าฉันไม่เชื่อใจเลยนะ เงินของฉันกว่าจะหามาได้มันก็ช่างเหนื่อยยากจริงๆเลย
ฉันมีโฉนดที่นาอยู่4 ไร่นะจ๊ะลุงพล
ว่าแล้วนางเอียดก็ยื่นโฉนดที่นาที่ถือมาด้วยให้กับลุงพลไป ลุงพลเห็นโฉนดแล้วก็ทำเป็นพูดขึ้นว่าที่ดินนางเอียดน่ะมันอยู่ไกลถนนจังเลยนะ มูลค่าคงไม่เท่าไร ฉันคงจะต้องขอคิดดอกแพงหน่อยนะเพราะว่าฉันก็มีความเสี่ยงเกิดนางเอียดไม่คืนเงินที่ยืมฉันไปที่ดินนี่หากฉันนำไปขายคงจะได้ไม่เท่าไร
อย่าคิดแพงเลยจ้ะลุงพล ฉันก็ไม่มีรายได้จากที่ไหนนี่ก็หวังว่าลูกสาวที่ทำงานอยู่กรุงเทพจะช่วยส่งมาให้ผ่อนหนี้
ปกติฉันก็คิด10%ต่อเดือนอยู่แล้วนะแต่โฉนดของนางเอียดทำเลไม่ค่อยดี ฉันขอเพิ่มอีกหน่อยเป็น13%ต่อเดือนก็แล้วกัน
ท่อลุงพล10%ต่อเดือนก็10%ต่อเดือนเถอะอย่าให้ต้องไปถึง13%ต่อเดือนเลยนะ
ฉันให้ได้เท่านี้ละ จะเอาก็เอาไม่เอานางเอียดก็ต้องไปหาช่องทางอื่นก็แล้วกันนะ ฉันต้องไปแล้วละลูกค้าฉันมารอแล้วลุงพลรีบตัดบทเพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงนางเอียดก็ไม่มีทางเลือกในที่สุดนางเอียดก็ต้องทำสัญญาเงินกู้กับลุงพลไป 40,000 บาทโดยใช้เวลาส่งคืนภายในระยะเวลา2 ปีครึ่ง ซึ่งมีโฉนดที่นา4 ไร่เป็นสิ่งค้ำประกัน เมื่อนางเอียดกลับบ้านแล้วต้นหลานชายของลุงพลที่นั่งอยู่ด้วยระหว่างการทำสัญญาเงินกู้ก็บอกกับลุงพลว่า
ลุงพล น้าเอียดนะเขามีลูกสาวที่เพิ่งเรียนจบเมื่อ 2-3 ปีนี่แหละทำงานอยู่กรุงเทพลูกสาวแกนี่นะขาวสวยมากเลยแหละลุงพลขาวยังกับไข่ปอกไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่เลยนะ
จริงหรือไอ้ต้น <laughs> ขาวสวยอย่างนี้มันต้องมีแผนการหน่อยละ <laughs> พูดถึงความสวยของผู้หญิงลุงพลหรือว่าอาจารย์พลตาลุกวาวเพราะแกไม่ใช่ธรรมดาเลยเรื่องประเภทนี้เพราะยิ่งมีชื่อเสียงลูกศิษย์ลูกหาทั้งสาวแก่แม่ม่ายแวะเวียนมาทำพิธีทุกวันหลานชายของแกน่ะรู้ดีว่าลุงพลทำอะไรกับผู้หญิงเหล่านั้นบ้างเพราะไอ้ต้นหลานชายของแกมีหน้าที่จัดคิวให้ลูกค้าเหล่านั้นเข้าไปทำพิธี2 ต่อ 2ในห้องมิดชิดกับลุงพลลูกค้าบางคนมาทำพิธีเพื่อให้ผัวกลับมาแต่ที่ไหนได้กลับได้ผัวใหม่เป็นหมอเสน่ห์เข้าให้อีกคนผู้หญิงบางคนฐานะดีหน้าตาดีลุงพลหรือว่าอาจารย์พลก็จะแอบตั้งกล้องขณะที่ทำภารกิจสำคัญเพื่อแบล็กเมย์จึงทำให้แกได้ทั้งตัวได้ทั้งเงินตามที่เรียกร้อง ลุงพลหรือว่าอาจารย์พลรวยขึ้นทุกวันทั้งรายได้จากการทำพิธีกรรมต่างๆและรายได้จากการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยมหาโหดและรายได้จากสาวแก่แม่ม่ายที่แกไปแบล็กเมย์พวกเขา ทั้งๆที่แกมีพฤติกรรมเลวร้ายขนาดนี้แต่ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาที่ทั้งเป็นนายตำรวจทหารและข้าราชการระดับสูงมาให้ทำพิธีไม่เคยขาดวันนี้จะมีนายทหารใหญ่จากกรุงเทพมาเข้าพบฉัน กะว่าจะฝากเองไปเป็นทหารกับเขาบ้าง
จะได้หรือครับลุงพล ฉันก็จบแค่ม.6 ผลการเรียนก็ไม่ได้ดีเดอะไรเลยเกือบจะไม่จบเสียด้วยซ้ำ
ได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกลูกศิษย์ของฉันคนนี้ฉันทำพิธีให้เขาได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งโดยการไปดลจิตดลใจเจ้านายของเขาจากที่เจ้านายไม่เคยชอบเขาเลยนี่กลับมาชอบเขาอย่างไม่ลืมหูลืมตาจนได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งข้ามหัวคนอื่นๆขึ้นมาเป็นใหญ่ได้ขนาดนี้ แค่ฉันจะฝากหลานชายสักคนนี่คงไม่มีปัญหาหรอก แต่เองต้องเตรียมตัวที่จะเดินทางไปกรุงเทพด้วยนะหากปุบปับขึ้นมาจะไม่ทันเอานา
ได้เลยครับลุงพล
แต่ว่าเรื่องที่เองพูดว่าลูกสาวนางเอียดสวยน่ะข้าฟังแล้วนึกอยากจะมีเมียเด็กเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาสักคนแล้วสิ มีเมียเด็กๆนี้มันคงจะน่ารักดีนะ แต่จะมีวิธีใดล่ะถึงจะมีโอกาสได้เจอลูกสาวนางเอียด
ถ่อลุงพล มันจะไม่ยากอะไรล่ะก็ในเมื่อนาเอียดนั้นเขาเป็นลูกหนี้ของลุงพลอยู่แล้วก็หาเรื่องแก้ไขสัญญาเสียสิจากที่ยืมไป 40,000 เพิ่มเลขศูนย์ต่อท้ายเข้าไปอีกตัวก็เป็น 400,000 แล้วแค่นี้ก็ให้นาเอียดพาลูกสาวมาหาและก็ปล้ำทำเป็นเมียซะแค่นี้ก็เรียบร้อยไม่เห็นจะยากอะไรเลยนี่ลุงพลเป็นงานถนัดของลุงพลอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ไอ้ต้น นี่เองมาย้อนข้าใช่ไหมเดี๋ยวก็โดนเท้าข้าให้หรอกไอ้นี่วอนเสียแล้วอ่ะ
<laughs> ฉันก็แค่แหย่เล่นน่ะลุงพลก็ฉันก็ไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวจะรีบพาแม่ไปหาหมอก่อนไปแล้วนะครับลุงพล
ดีแล้วรีบไปก่อนที่เองจะโดนอวัยวะเบื้องล่างของข้าไอ้นี่ไอ้หลานบ้าพูดไปทั่ว แต่ที่ไอ้ต้นมันพูดก็เข้าท่าดีนะ แค่เติมศูนย์เข้าไปเพียงหนึ่งตัวแค่นี้ นางเอียดก็จะเดินเข้ากับดักของเราแล้วนี่นา <laughs> ว่าแล้วลุงพลก็ดำเนินการที่หลานรักแนะนำชาวบ้านหลายๆคนที่ยืมเงินลุงพลไปแล้วขาดส่งทั้งดอกและต้น 2-3 เดือนลุงพลก็ยึดสิ่งที่ชาวบ้านนำมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันไว้ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถบ้านหรือว่าแม้กระทั่งที่ไร่ที่นาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักแม้จะไปอ้อนวอนยังไงก็ไม่เคยได้รับความเห็นใจจากลุงพลเลยแม้แต่น้อย
ลุงพล ลุงพล ลุงพลอยู่ไหมเนี่ย ทำไมบ้านเงียบจังเลยวันนี้
มีอะไรหรือนางเอียด
ฉันจะเอาเงินมาส่งนะ
อ๋อเหรองั้นขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
นี่จ้าลุงพลเงินที่ฉันขอผ่อนส่งทั้งต้นทั้งดอก 4,000 บาทนะจ้าเดือนนี้ลูกสาวของฉันมันเพิ่งส่งมาให้
4,000 บาท ฉันว่ามันน้อยไปนะนางเอียดยืมเงินฉันไปตั้ง 400,000 บาทมาส่งแค่เดือนละ 4,000 บาทเมื่อไรล่ะมันถึงจะหมดไหนจะเงินต้นไหนจะเงินดอกของฉันอีกล่ะฮะ
อะไรกันนี่ลุงพลฉันยืมเงินลุงพลมาแค่ 40,000 บาทเมื่อเดือนที่แล้วมาตอนนี้ลุงพลบอกฉันว่า 400,000 บาทลุงพลลืมไปหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่ได้ลืมเธอดูสัญญานี่สิ นางเอียดยืมเงินฉันไปเมื่อวันที่5ของเดือนที่แล้ว 400,000 บาทนะนางเอียดรับเอาเอกสารที่บอกว่าเป็นสัญญาการกู้ยืมเงินจากลุงพลมาอ่านดูแล้วก็ต้องตกใจเพราะจำนวนเงินในเอกสารที่ระบุไว้นั้นเป็นจำนวนเงิน 400,000 บาทจริงๆ
เป็นไปไม่ได้ฉันยืมเงินจากลุงพลเพียง 40,000 บาทจะมาเป็น 400,000 บาทได้ยังไงอ่ะลุงพลกำลังจะโกงฉันใช่ไหม
โกงยังไงล่ะนี่ลายมือของนางเอียดที่ลงชื่อในเอกสารสัญญาอย่างถูกต้องและจะมาหาว่าฉันโกงนางเอียดยังไงล่ะฮะ
เป็นอย่างที่ชาวบ้านเขาว่าจริงๆลุงพลนี่เล่นไม่ซื่อกับชาวบ้านคนอื่นๆจนชาวบ้านหลายๆคนต้องเสียที่ไร่ที่นาก็เพราะแบบนี้นี่เองฉันไม่ยอมหรอกนะฉันจะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านกำนันและฉันจะไปแจ้งนายอำเภอด้วยว่าลุงพลน่ะโกงชาวบ้านแบบนี้นี่เองคอยดูเถอะลุงพลน่ะจะต้องถูกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบและอาจจะถูกยึดทรัพย์ในที่สุด
<laughs> ใครจะมาตรวจสอบฉันใครแล้วจะกล้ามาตรวจสอบอาจารย์ของพวกเขา ทั้งนายอำเภอหรือแม้กระทั่งผู้ว่าแม้กระทั่งนายตำรวจใหญ่ต่างก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของฉันทั้งนั้นฉันไม่กลัวหรอกเชิญเลยรีบไปตั้งแต่ตอนนี้เลยสิรอช้าทำไมล่ะ <laughs> ลุงพลหรือว่าอาจารย์พลหัวเราะชอบใจเพราะรู้ว่านางเอียดไม่มีปัญญาจะมาทำอะไรแกได้ลูกศิษย์ลูกหาของแกเป็นคนใหญ่คนโตเต็มบ้านเต็มเมืองแบบนี้เอาอย่างนี้นะฉันมีข้อเสนอนะ หากนางเอียดโทรไปให้ลูกสาวของนางเอียดที่อยู่กรุงเทพมาเจรจากับฉันหากลูกสาวของนางเอียดพูดได้ดีพูดถูกใจฉันฉันอาจจะยกหนี้ทั้งหมดให้เลยก็ได้นะ <laughs> สนใจไหมล่ะหากสนใจก็รีบโทรไปหาลูกสาวซะนะรีบเลยรีบเลย <laughs> นางเอียดและสามีไม่มีทางออกเรื่องนี้จริงๆ เมื่อถูกลุงพลเท่าเจ้าเล่ห์กดดันแบบนี้จึงได้โทรไปหานุชลูกสาวคนเดียวที่ทำงานอยู่กรุงเทพ เมื่อนุชได้ทราบข่าวอย่างนี้จึงรีบกลับมาที่บ้านเกิดทันที
อ้าวน้าเอียดมีอะไรเหรอครับอ้อสวัสดีครับพี่นุชพี่นุชเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเหรอครับ
ใช่จ้ะพี่ว่าจะมาขอคุยกับลุงพลเรื่องเงินที่แม่ขอยืมไปซะหน่อย
อ๋อได้ครับพี่นุชเดี๋ยวน้าเอียดแล้วก็พี่นุชรอผมอยู่ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะไปบอกลุงพลที่อยู่บ้านหลังเล็กด้านหลังโน่นให้นะครับว่าแล้วไอ้ต้นหลานลุงพลก็รีบวิ่งไปที่บ้านหลังเล็กซึ่งลุงพลนอนอยู่ที่นั่นสักพักไอ้ต้นก็กลับมา
คืออย่างนี้นะครับน้าเอียดพี่นุช ลุงพลแกบอกว่าให้พี่นุชน่ะไปเจรจากับแก2 ต่อ 2ที่บ้านหลังเล็กนู่นส่วนน้าเอียดให้นั่งรออยู่ตรงนี้หากไม่ทำตามนี้แกก็ไม่ขอเจรจาใดๆนะครับ
เมื่อถูกกดดันแบบนี้นุชลูกสาวนางเอียดก็ต้องทำตามที่ลุงพลบอกไว้ส่วนนางเอียดนั้นเป็นห่วงลูกสาวกลัวว่าเฒ่าเจ้าเล่ห์นั้นจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายต่อลูกสาวของตน
ระวังนะลูกหากมีอะไรไม่ดีไม่งามตะโกนบอกแม่นะลูก
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะแม่เดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาจ้ะแม่รอฉันอยู่ตรงนี้แหละเมื่อแม่ลูกคุยกันแล้วไอ้ต้นหลานชายของลุงพล ก็พานุชลูกสาวของนางเอียดเดินไปที่บ้านหลังเล็กที่อยู่ด้านหลังบ้านหลังใหญ่ที่ลุงพลหรือว่าอาจารย์พลใช้ทำพิธีรับแขกแล้วก็ทำพิธีกรรมต่างๆเมื่อลูกศิษย์ลูกหามาให้ทำพิธีให้
พี่นุชนี่คือลุงพลลุงของฉันเองพี่นุชอยู่คุยกับลุงพลที่นี่นะเดี๋ยวฉันจะไปหาน้ำหาท่าอยู่เป็นเพื่อนน้าเอียดที่นู่นนะจ๊ะ
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ลุงพลกับหลานตัวแสบได้วางแผนไว้ทุกประการ นุชแม้จะเป็นคนในหมู่บ้านนี้แต่ก็ไม่เคยเห็นลุงพลมาก่อนเพราะช่วงที่นุชเกิดและก็โตอยู่ที่นี่เป็นช่วงที่ลุงพลได้หายออกไปจากหมู่บ้านนี้พอโตขึ้นนุชก็ไปเรียนต่อที่กรุงเทพและได้ทำงานต่ออยู่ที่นั่น
สวัสดีจ้าลุงพล
สวัสดีจ้าหนูลุงพลยกมือขึ้นรับไหว้จากนุชลูกสาวนางเอียดเล่นเอาลุงพลนี้ตาค้างในความสวยความขาวของลูกสาวนางเอียดจนไม่ละจากสายตามือที่ยกขึ้นรับไหว้ถึงกับลืมเอามือลง หนูชื่ออะไรนะ
ชื่อนุชจ้า
หนูนี่ช่างสวยน่ารักจริงๆนะผิดกับพ่อแม่ราวฟ้ากับดิน เดี๋ยวหนูนั่งรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวลุงขอไปปิดประตูก่อน
ทำไมต้องปิดประตูด้วยล่ะจ๊ะลุง
ก็ฉันไม่อยากให้คนอื่นเขารู้เพราะการเจรจาระหว่างหนูกับลุงในวันนี้มันมีอะไรที่พิเศษกว่าลูกหนี้คนอื่นๆของลุงจะได้รับนะสิ เพราะถ้าการเจรจาถูกใจลุงในวันนี้นะ ลุงอาจจะยกหนี้ทั้งหมดให้พ่อแม่หนูในวันนี้เลยก็ได้นะ <laughs> ลุงพลหรือว่าอาจารย์พลจอมเจ้าเล่ห์พอได้จังหวะก็รีบปิดประตูลงกลอนที่หน้าบ้านหลังเล็กของแกทันทีส่วนนุชนั้นยังงุนงงกับคำพูดของลุงพลว่าหากการเจรจาถูกใจแกแกอาจจะยกหนี้ทั้งหมดให้ภายในวันนี้ แต่แล้วนุชก็นึกขึ้นมาได้ว่าสถานการณ์อย่างนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีแน่มันจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีกับเธอแน่เมื่อนุชนึกขึ้นได้จึงรีบลุกขึ้นจากที่นั่งเพื่อจะเดินออกจากบ้านของลุงพล แต่ทุกอย่างมันสายเสียแล้วเพราะว่าลุงพลได้เดินเข้ามาประชิดตัวนุชเสียแล้วจะรีบไปไหนจ้าคนสวย <laughs>
ปล่อยมือฉันนะไอ้เฒ่าตัณหากลับ
<laughs> ปล่อยเหรอจะปล่อยให้โง่ทำไมล่ะเมื่อมีเหยื่ออันโอชะมาถึงบ้านขนาดนี้จะปล่อยให้หลุดลอยไปทำไมล่ะฮะ
แกต้องการอะไรไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์
<laughs> ต้องการอะไรน่ะเหรอผู้ชายเจอหญิงสาวขาวถูกใจอย่างนี้จะต้องการอะไรล่ะจ๊ะ <laughs> มาหาลุงดีกว่ามา
ไม่ปล่อยฉันนะช่วยด้วยช่วยด้วย
ร้องไป <laughs> ร้องให้คอแตกก็ไม่มีใครได้ยินหรอกมาเป็นเมียของฉันดีกว่านะแล้วหนูจะสุขสบายไปทั้งชาติมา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  <laughs> สาวๆขาวๆอย่างนี้ลุงชอบ <laughs>
ไม่นะไม่
ในที่สุดนุชก็ตกเป็นเหยื่อของลุงพลเฒ่าเจ้าเล่ห์อย่างไม่เต็มใจ แต่เรื่องดังกล่าวไม่ได้ถูกปิดเงียบลุงพลกลับนำเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ให้หลานชายตัวแสบออกโฆษณาไปทั่ว
พี่นุชสุดสวยลูกสาวของน้าเอียดนะเหรอได้ตกเป็นของลุงพลไปแล้วอีกไม่นานคงจะมาอยู่บ้านลุงพลข้าอย่างแน่นอนและต่อไปข้าคงต้องเรียกป้านุชแล้วล่ะ <laughs>
ข่าวเช้าโชนนี้ได้ยินกันทั้งหมู่บ้านจนทำให้ครอบครัวนางเอียดจำใจต้องยกลูกสาวให้เป็นเมียลุงพลในที่สุดพอนุชลูกสาวนางเอียดได้ไปเป็นเมียลุงพลแล้วด้วยความสวยความสาวทำให้ลุงพลหลงเมียอย่างหนักจนยกสมบัติต่างๆให้ทางครอบครัวของนุชมากมายใจของนุชนั้นไม่เคยคิดจะชอบลุงพลแม้แต่น้อยที่อยู่ด้วยเพราะไม่มีทางเลือกข้างในลึกๆของนุชโกรธแค้นลุงพลอยู่ตลอดเวลาเธอหาทางเอาคืนต่างๆนานาเช่นทรัพย์สมบัติที่ลุงพลหามาได้นุชก็พูดคำอ่อนหวานเอาอกเอาใจโดยใช้มารยาหญิงหลอกล่อจนลุงพลใจอ่อนยกให้แทบหมดตัวและเมื่อนุชรู้ว่าเธอได้อะไรจนคุ้มค่ามากมายแล้วเธอก็ใช้แผนเด็ดนั่นก็คือทำลายล้างวิชาอาคมต่างๆของลุงพลโดยเธอได้ไปปรึกษาผู้รู้วิธีการทำลายล้างวิชาไสยศาสตร์พวกนี้เธอรู้ว่าการใช้ผ้าอนามัยของผู้หญิงที่ใช้แล้วแอบไปเช็ดถูตามที่เธอรู้ว่าอะไรบ้างที่เป็นของขลังหรือของที่ลุงพลกราบไหว้บูชาทุกอย่าง ไม่ถึงเดือนทุกอย่างเปลี่ยนไปตามที่เธอต้องการจริงๆลูกศิษย์ลูกหาที่เคยมาหาลุงพลหรือว่าอาจารย์พลไม่ได้ขาดตอนนี้แทบไม่มีใครแวะมาหาลุงพลเลยส่วนตัวลุงพลเองก็ซูบผอมตัวดำปี๋เหมือนคนโดนของในแต่ละวันมีอาการบ้าๆบอๆเหมือนผีเข้าเฮ้ยอย่าทำข้าข้ากลัวแล้วข้ากลัวแล้วข้ากลัวจริงๆอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามาข้ากลัวข้ากลัวแล้ว ข้ากลัวแล้วโอ้ยช่วยด้วยโอ้ย ข้ากลัวข้ากลัว อย่าลุงพลโดนของโดนวิชาต่างๆเข้าตัวทำให้ลุงพลนั้นตายอย่างทรมาน และซ้ำร้ายไม่ได้รับความเห็นอกเห็นใจจากนุชผู้เป็นภรรยาเลย ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องลุงพล นี่คือเรื่องแปลกๆกับดีเจนกแสกแวกแวกหากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่อย่าลืมกดแชร์แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้สามารถติดตามได้ทางช่องทางของ Podcast Spotify แล้วก็ Google Podcast ด้วยฝากติดตามด้วยนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมดีเจนกแสกแวกแวกโอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ